ตอนนี้ผมอยู่ที่สนามบินดอนเมืองครับ กำลังจะเดินทางไปส่งมอบปั๊มลมและรถเจาะที่จังหวัดกาฬสินธุ์เดี๋ยวต้องนั่งเครื่องไปลงร้อยเอ็ด เดี๋ยวรอคนมาสายก่อน <laughs> มาสายอีกรอบหนึ่ง
ไม่ได้สาย
สวัสดีครับ
พอแล้วใช่ไหมเนี่ย
ตอนนี้เราก็มาถึง แอล เอ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
แล้วเอ็นจะนี่เหรอคะ
อืมร้อยเอ็ด <laughs> เดี๋ยวไปเอารถเช่าก่อน เดี๋ยวเจอกันหน้างาน รีวิวซุปเปอร์คาร์ที่เราได้มาหน่อย
จีออนค่ะคู่บ้านคู่เมือง
ไหนบอกซุปเปอร์คาร์วะ สวัสดี แอล เอ
ลอสแอนเจลิสค่ะ
ร้อยเอ็ด <laughs> แอลไข่กระทะ
สามสามสองสามสามสามสอง
เพราะเขาซื้อกระซิบอยู่เจอไอพายแล้วอ่ะ เมื่อไหร่
อะไรกันครับเนี่ย ตอนนี้เรามาถึงหน้างานแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเอา ชุดรถเจาะบาดาลไป test กัน รถเจาะ Prodrill สองห้าศูนย์ พี่พี่ช่างเจาะถามว่าราคาเท่าไหร่ครับน้องนัท
เริ่มต้นที่ห้าแสนเก้าเท่านั้นค่ะ
ห้าแสนเก้าอ่า
ใช่
มีน้องนัทไปส่งถึงบ้านนะครับ
ส่งถึงบ้านส่งถึงที่ส่งทั่วประเทศค่ะ
อ่า
อันนี้อะไร
พามาชมก้านเจาะฟิชชั่นแบบหนานะครับ
กี่เมตรนะ
ของ Prodrill ก้านเจาะ Prodrill เชื่อมฟิชชั่น ดูเกลียว หนาๆเลย สนใจใบเสนอราคาติดต่อเข้ามาที่เซลล์น้องนัทได้นะ
แล้วบางหัวก็ ตอนนี้ช่างติ๊กกำลังทำอะไรอยู่คะ
กำลังตรวจเช็คขั้นตอนสุดท้ายเนาะอย่างที่บอกมันคือเครื่องยนต์ Common Rail มันใช้คอมพิวเตอร์ควบคุมการทำงานทุกอย่าง
ค่ะ
ทีเนี้ย เราก่อนเราจะส่งมอบให้ลูกค้าเนี่ยเราต้องมั่นใจก่อนว่าไม่มีโค้ดความผิดพลาดอะไรติดค้างอยู่ใน อี ซี ยู อ่ะส่วนเครื่องมือที่เราใช้ก็เป็น จะเป็นอ่า
เป็นคะ
Cummins Inline Data Link แล้วก็ซอฟต์แวร์เราใช้เป็นตัวอ่า Cummins Insight ตัวนี้เป็น license แท้จาก Cummins นะครับ จากโรงงานผู้ผลิต เพราะฉะนั้นแล้วใช้บริการกับเราไม่ต้องห่วงเรื่องเทคโนโลยี เราตามทันทุกเทคโนโลยีที่มอบให้ลูกค้า ถ้าเกิดความผิดพลาดอะไรขึ้น เราสามารถเช็คได้ทันที รู้ได้เลยว่าอะไรเสีย เพราะฉะนั้นแล้วก่อนส่งมอบให้ลูกค้าเนี่ย เราต้องเช็คแล้วเช็คอีก recheck กันซ้ำๆอยู่อย่างเงี้ย จนเรามั่นใจว่าสินค้าเรามีคุณภาพดีพอที่จะส่งมอบให้ลูกค้า เราถึงทำการส่งมอบครับ
ถ้าซื้อกับ Prodrill เช็คให้ทุกเครื่องถูกไหมคะ
ใช่ครับ ประกันหนึ่งปี ภายในหนึ่งปีเนี่ย ถ้าเกิดปัญหาอะไรขึ้นเนี่ย เรา service ฟรีไปเลย ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนในประเทศไทย เราจะตามไป service ให้ ฟรีหนึ่งปีนะครับ ตอนเช้าก่อนจอดเนี่ย พี่ก็มาเช็ครั่ว เช็คอะไรตามเนี้ย ไม่มีรั่วไม่มีซึมก็โอเค ไม่มีปัญหาละ อ่าก็แยกน้ำมันให้ตึงๆมือหน่อย จะได้สตาร์ทติดง่าย แล้วก็เปิดนาฬิกาคือเปิด
อันอันนี้กองกองโซล่าสองตัวเลยเหรอ
ถูกต้องครับ อันนี้กองดักน้ำ
ดักน้ำ
กองโซล่า กองปฐมภูมิ แล้วก็เข้ากองทุติยภูมิ
ครับผม
อีกลูกหนึ่ง
มีมีสามกองเนาะโซล่า
มีสามกอง โซล่าสามกอง อ่าสะพานไฟเหมือนเดิม ตามเข็มนาฬิกาเปิด ทวนเข็มนาฬิกาปิด เปิดสะพานไฟปุ๊บ พี่ก็เช็คน้ำมันสกรู น้ำมันสกรูเนี่ย พี่จะเห็นอยู่ในตาแมว อันเนี้ยตอนจอดอยู่เฉยๆเนี่ยเช็คไม่ได้นะ พี่ต้องเช็คตอนที่เปิดทำงานแล้ว
ตอนสตาร์ท
สตาร์ทเสร็จก็ยังเช็คไม่ได้ครับ ต้องเปิดลมใช้งาน แล้วมาดู
อ๋อ
มันต้องอยู่ไม่ต่ำกว่ากึ่งกลาง
ต้องไม่ต่ำกว่ากึ่งกลาง
ถ้าอยู่ต่ำกว่ากึ่งกลางต้องหามาเติม
น้ำมันอะไรนะคอมเพรสเซอร์อะไรที่พี่
คอมเพรสเซอร์เบอร์ สี่สิบหก
คอมเพรสเซอร์เบอร์สี่สิบหกอ๋อน้ำมันสกรู
ถ้า ถ้าเติมแล้วก็ยังหาย แสดงว่ามันหลุดไปกับลม ถังเนี้ยมีหน้าที่แยกน้ำมันกับลม น้ำมันจะถูกสกรูอัดมาทั้งลมทั้งน้ำมันเลยมาเข้าถังนี้ เสร็จแล้วมันจะแยกเอาน้ำมันไปไหลเวียนในระบบ แล้วเอาลมออกไปใช้งาน เมื่อไหร่ก็ตามที่ separator แยกลมกับน้ำมันไม่ได้ น้ำมันพี่จะหลุดไปกับลม หลุดไปเรื่อยๆ หายไปเรื่อยๆ จนเครื่องร้อนตัดดับ แต่ไม่ต้องห่วงมีระบบ protect ทุกอย่าง ก่อนที่มันจะพังมันจะตัดก่อน อ่า เบอร์ hotline call center เราก็มีแปะเครื่องไว้ละ ถ้าน้ำมันหลุดไปกับลมแสดงว่า separator รั่ว อ่า เรามีทีมช่าง service เข้ามาดูให้ อืม หลักๆก็ประมาณนี้ เปิดสวิตช์กุญแจ ฝั่งนี้เป็นรอบเครื่องยนต์ ฝั่งนี้เป็นแรงดันที่ใช้งาน W temp นี่คือ water temp อุณหภูมิน้ำหล่อเย็น Air temp นี่คืออุณหภูมิสกรู อุณหภูมิอากาศที่สกรูอัดได้ อุณหภูมิสกรูใช้งานอยู่ แปดสิบ กว่าๆเก้าสิบ อากาศร้อนหน่อย เก้าสิบ นิดๆได้ แต่ถ้าถึง เก้าสิบแปด เมื่อไหร่จะเตือน ถึง หนึ่งร้อยสอง เมื่อไหร่ตัดดับทันที เพื่อ save ระบบ save อุปกรณ์ไว้ อันนี้อธิบายก่อนเดี๋ยว
อ๋อให้ลมหายก่อนให้ลมหมดก่อน
ใช่ เดี๋ยวสตาร์ทเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องไปเนี่ย มันจะไม่ได้ยินจะคุยกันลำบาก
แล้วจะรู้ได้ไงว่าลมหมดก็คือไม่มีเสียง
ก็ดูตรงนี้ Air Pressure ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์บาร์นี่คือหมด
อ๋อ ตรงนี้
ถ้าไม่ใช้งานให้เปิดวาล์วทิ้งไว้นะครับ เพื่อระบายแรงดันข้างในออกให้หมด
อืม
ตัวนี้ผมเซตไว้ที่ สิบห้า บาร์
วาล์วเดนตัวเล็กนี่นะครับ
วาล์ว drain ตัวเล็กก็ได้ ตัวใหญ่ก็ได้ อันนี้เป็นลม service เอาไว้ service เป่านั่นเป่านี่
อ๋อลมใช้งานตัวใหญ่
ส่วนลมใช้งานเป็นตัวนี้ ถ้าพี่ อันนี้ใช้เจาะ อันเนี้ยส่วนใหญ่ช่างเจาะเขาใช้เป่าบ่อ ต่อท่อเล็กไว้เป่าบ่อ เป่าพัฒนาบ่อบาดาล
อ๋อ
Emergency switch ไม่จำเป็นห้ามตบเด็ดขาด <coughs> อยู่ๆ run เครื่องอยู่ดีๆ พี่ไปตบตึ้มมันดับทันที แต่แรงดันในระบบยังเหลืออยู่ มันจะดันน้ำมันในระบบอะออกอ้วกออกมาทางกรองอากาศทันทีเลย อันเนี้ยฉุกเฉินจริงๆ ไฟไหม้ควันขึ้นอะไรไม่รู้หรอกวิ่งมาตบปุ๊บดับทันที แต่ปกติแล้วอย่าไปตบมัน เหมือนเดิม start stop บิดมานี่ อ่า load unload load unload คือไม่ทำลม load คือทำลม
ครับ
อ่า
เอาเอาของมา
อืม
มันก็จะขึ้นว่า
ครบ
มีโค้ดอะไรที่ผิดพลาด มีปัญหาอะไรเกิดขึ้น
อยู่บ้านโน้นโน้นเสีย
มันจะไม่บอกว่าปัญหานั้นคืออะไร มันจะบอกเป็นตัวเลข
ได้ในไอไอเสียลงแคม
พี่ก็เอาตัวเลขนั้นอะมาบอกผม
ผมต้องเปลี่ยนตอน
สองร้อยห้าสิบ
มัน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 ดูตรงอ่าดูเคาน์เตอร์ตรงนู้นใช่ไหม
ดูตรงนั้นพี่ไม่ต้องเปลี่ยนให้ผมเปลี่ยนให้
โอเค
พามาชมกับข้าวหน้างาน หนูชิวกันมากเลย
แซ่บ
อืม
แต่แซ่บเป็นแต่แซ่บเหรอ
อืม ก็คือส่งเครื่องเรียบร้อย
ใช่ค่ะ
เครื่องจักรทำงานได้ปกติ
ปกติค่ะ
แต่ไม่ได้น้ำเจอแต่ทราย ก็
แจ็คพอตค่ะ แจ็คพอตแตกค่ะ
โอเคก็ fail กันไป เดี๋ยวไปหาลาบกินดีกว่า ในตัวเมือง
ไม่เป็นไรค่ะ เอามากินกุ้งเผาที่ แอล
อ๋อ กุ้งเผา โอ้ดูดีนะอยู่กันแค่นี้สั่งมาเต็มโต๊ะ มันจะหมดเหรอ
เอเชีย Good night.
เสร็จเรียบร้อยแล้ววัน one day trip
One day trip ค่ะ
ทริปส่งมอบเครื่องก็เหนื่อยนะเหนื่อยแต่สนุก
แอล เอ ค่ะ
อ่าร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ด
ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเนาะเราสัญญาว่าจะ ทำคลิปคอนเทนต์เชิงสร้างสรรค์เนาะสอดแทรกความรู้ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป อืม ฝากทีมงาน Prodrill Service ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ